ให้ครับ หากโคลนยีนจากนิวเคลียสของพืช แล้วทำให้เกิดการกลายในบริเวณต่างๆของยีนอย่างสุ่ม จากนั้นถ่าย recombinant plasmid ที่ได้เข้าไปในเซลล์แบคทีเรีย ข้อใดถูกต้อง ข้อนี้เนี่ยเราเริ่มต้นนะจากการที่มีการนำยีนเนี่ยจากในนิวเคลียสของพืชออกมาก่อนใช่ไหมมาดูนั้นในสิ่งที่โจทย์ทำอันนี้สมมติว่าเซลล์ตรงนี้เนี่ยเป็นเซลล์พืชนะไม่ใช่ human cell แก้เป็นเซลล์พืช มีการนำเนี่ยตัวของยีนเนี่ยภายในนิวเคลียสของเซลล์พืชมา ในยีนก็มี ดี เอ็น เอ ในในนิวเคลียสก็มี ดี เอ็น เอ ใช่ไหมใน ดี เอ็น เอ ตรงนี้เนี่ยเราตัดเฉพาะยีนบางส่วนออกมา ไอยีนตรงนี้เนี่ยจะมีการเอาไปแทรกภายในพลาสมิดของเซลล์แบคทีเรีย อันนี้แบคทีเรีย แบคทีเรียเนี่ยก็มีการดึงไอตัวพลาสมิดออกมานะ พลาสมิดหรือว่า ดี เอ็น เอ ที่มีลักษณะเป็นวงแหวนเนี่ยดึงออกมาจากเซลล์แบคทีเรีย จากนั้นตัดด้วยเอนไซม์ตัดจำเพาะ แล้วแทรกเนี่ยไอตัวยีนที่ได้มาจากเซลล์พืชตรงนี้เข้าไป ลักษณะที่ได้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ recombinant plasmid ตามนี้โอเคนะ เป็นการสร้าง recombinant plasmid ทั่วไป แต่ว่าในกรณีเนี่ยตัวของยีนที่ได้มาจากเซลล์พืชเนี่ยมีการทำให้การกลายพันธุ์เนี่ยเกิดการกลายพันธุ์ขึ้นในบริเวณต่างๆ อย่างสุ่มด้วย ก็แสดงว่าบางส่วนเนี่ยของลำดับเบสนะ ตัวยีนของพืชเนี่ยบางส่วนจะมีการกลายพันธุ์ อันนี้นะทำเป็นสีแดงเนี่ยเป็นการสื่อว่าบางส่วนมีการกลายพันธุ์ไปจากเดิมนะโอเค อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ recombinant plasmid ตามที่โจทย์บอกโอเคไหมเป็นลักษณะ recombinant plasmid ที่ตัวยีนของเซลล์พืชเนี่ยมันมีการกลายพันธุ์ในบางส่วน จากนั้นเขาบอกว่ามีการถ่ายเนี่ยไอตัว recombinant plasmid ตรงนี้เข้าสู่เซลล์แบคทีเรียอีกเซลล์หนึ่งก็ถ่ายเข้าไปแบบนี้ เซลล์แบคทีเรียตรงนี้เนี่ยก็มีการได้รับนะ ตัวของ recombinant plasmid ที่ยีนที่ได้มาจากเซลล์พืชเนี่ยมันมีการกลายพันธุ์บางส่วนก็เป็นไปตามรูปนี้โอเคนะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาทำแล้วก็มาเช็คดูว่าข้อไหนถูก choice แรกบอกว่าเทคนิคนี้เรียกว่าการเหนี่ยวนำให้เกิดการกลายภายในเซลล์ ลักษณะนี้อาจจะไม่ทำในเซลล์ก็ได้นะ เพราะว่าเป็นการดึงเนี่ยไอ้ส่วนของยีนตรงนี้ออกมาจากเซลล์พืชก่อนใช่ไหมแล้วก็ทำให้มีการกลายพันธุ์ขึ้นในภายหลัง ไอ้แบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะที่ทำนอกเซลล์ก็ได้ การชักนำให้เกิดการกลายพันธุ์เนี่ยอาจจะทำที่นอกเซลล์พืชแล้วก็นอกเซลล์แบคทีเรียนะ อาจจะไม่ได้ทำภายในเซลล์ choice นี้ก็ถือว่าไม่น่าจะถูกโอเคไหมการกลายเนี่ยอาจจะทำนอกเซลล์ก็ได้ ต่อมา choice สองบอกว่าการกลายที่เกิดขึ้นภายในยีน อาจส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกรดอะมิโนในสายโพลีเปปไทด์หรือไม่ก็ได้ ตรงนี้เนี่ยต้องมาดูกระบวนการเปลี่ยนแปลงแทนที่เบสนะ ซึ่งจัดว่าเป็น point mutation แบบหนึ่งลองมาดูนะ การเปลี่ยนแปลงแทนที่เบสเนี่ยก็ตรงไปตรงมาเลย เกิดจากการที่สาย ดี เอ็น เอ เนี่ยเส้นสีน้ำเงินนะ หรือว่าสาย อาร์ เอ็น เอ เส้นสีแดงตรงนี้เนี่ยตัวของเบสเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงจากตัวหนึ่งกลายเป็นอีกตัวหนึ่ง อันนี้เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงแทนที่เบส อย่างตัวอย่างนี้เนี่ยตัวรูป A ตรงนี้ตัวอย่างเส้นสีน้ำเงินหรือว่าเส้น ดี เอ็น เอ เนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงนะ เปลี่ยนเนี่ยเอา A มาใส่แทนตัว G เห็นไหมก็ถือว่าเป็น base substitution แบบหนึ่ง แต่การที่ตัวเบสเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไป อาจจะส่งผลเนี่ยให้การสังเคราะห์โปรตีนมีการเปลี่ยนหรือว่าไม่เปลี่ยนก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่เลยว่ารหัสที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันส่งผลยังไง เรารู้กันดีว่าการสังเคราะห์โปรตีนเนี่ยจะเริ่มจากการ transcription สร้าง อาร์ เอ็น เอ จากสาย ดี เอ็น เอ ก่อนใช่ไหม จากนั้นก็ไปตามด้วยการ translation ก็คือสร้างโปรตีนเนี่ยจากสาย อาร์ เอ็น เอ ถ้าสมมติว่าตัวของ ดี เอ็น เอ เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงแทนที่เบส มีการเปลี่ยนแปลงนะรหัสเบสไปเนี่ยสาย อาร์ เอ็น เอ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วย เพราะว่าสาย อาร์ เอ็น เอ เนี่ยยึดตัว ดี เอ็น เอ เป็นแม่แบบจริงไหมถ้าเส้นสีน้ำเงินเนี่ยตัวเบสมันมีการเปลี่ยนแปลงไป เส้นสีแดงก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย อย่างนี้เนี่ยตัว A มาแทนที่ตัว G ก็ส่งผลให้เส้นสีแดงตัวนี้ตัว U เนี่ยเข้ามาแทนที่ตัว C ได้นะ อันนี้ใครที่ยังสับสนอยู่เนี่ยลองไปทบทวนกันดูนะ เกี่ยวเรื่องของการ transcription translation นะ เป็นพื้นฐานสำคัญเลย ทีนี้ในส่วนของสาย อาร์ เอ็น เอ เนี่ย เวลาที่จะมีการสังเคราะห์โปรตีนขึ้นมา ต้องมีการจับเนี่ยตัวของเบสเข้ากลุ่มกันเนี่ยเป็น สาม ตัวก่อนนะ นับเป็น หนึ่ง กลุ่มหรือว่า หนึ่ง โคดอน อย่างนี้ เอ ยู จี เนี่ยเบสสามตัวจัดเข้าอยู่กลุ่มเดียวกันเรียกว่าเป็น หนึ่ง โคดอน และ หนึ่ง โคดอนตรงนี้เนี่ยสามารถแปลผลกลายเป็นกรดอะมิโนเมไทโอนีนได้เวลาที่มีการสังเคราะห์โปรตีนนะ เห็นไหม เอ ยู จี เนี่ยสามารถแปลผลเป็นกรด amino acid เมไทโอนีน ซึ่งจะเป็นไปตามตารางตรงนี้ อันนี้นะเรียกว่าตารางโคดอน ส่วน เอ จี ตรงนี้เบสสามตัวเรียงติดกันเนี่ยก็จัดเป็นอีกหนึ่งกลุ่มหรือว่าเป็นอีกหนึ่งโคดอน เอ จี เนี่ยดูจากตารางก็จะเห็นว่าสามารถแปลผลเนี่ยกลายเป็นกรดอะมิโนไลซีนได้โอเคนะประมาณนี้เลยสำหรับเรื่องการสังเคราะห์โปรตีนเนี่ยก็ค่อยๆมีการแปลผลเนี่ยกลายเป็นกรดอะมิโนแต่ละตัวขึ้นมา ทีนี้อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้เนี่ยตัวของสาย อาร์ เอ็น เอ มันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจากเบสตัวหนึ่งกลายเป็นเบสอีกตัวหนึ่งไปแล้วใช่ไหมจากการ mutation นะ อันนี้เนี่ยเดิมทีควรจะเป็นตัว C แต่กลายเป็นตัว U แทนผลจากการ mutation ซึ่งการที่มันกลายเป็นตัว U เนี่ยอาจจะส่งผลให้รหัสโคดอนเนี่ยแปลผลเป็นกรดอะมิโนตัวอื่นจากที่ควรจะเป็น หรือว่าอาจจะแปลผลเป็นกรดอะมิโนตัวเดิมก็ได้ ที่เป็นแบบนี้เพราะว่ารหัสโคดอนเนี่ยหลาย ๆ ตัวมันสามารถแปลผลเนี่ยให้เป็น amino acid ตัวเดียวกันได้นะ อย่างตรงนี้เราเห็นไหมมีการปีกกาเนี่ยรหัสโคดอน สี่ ตัวนี้สามารถแปลผลเนี่ยกลายเป็น amino acid อาร์จินีนได้เหมือนกันเห็นไหมได้ เอ อาร์ จี เหมือนกันนะ กรณีนี้แบบนี้เนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ เพราะรหัสโคดอนมันมีจำนวนมากกว่าจำนวนชนิดของกรดอะมิโน เรามาดูตัวอย่างเนี่ยตามรูปนี้นะ อันนี้เนี่ยเราได้เป็น จี จี ยู ใช่ไหมภายในสาย อาร์ เอ็น เอ นะ เกิดจากการที่ตัว U เนี่ยมาแทนที่ตัว C ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยพอ จี จี ยู เนี่ยมาเทียบในตารางแล้ว จี ยู มันสามารถแปลผลเนี่ยได้เป็นกรดอะมิโนไกลซีนขึ้นมา และเรามาดูภาวะที่ตัวสาย อาร์ เอ็น เอ เนี่ยสมมติว่าไม่ได้มีการ mutation นะ เป็นปกติเนี่ย ถ้าปกติตรงนี้ต้องเป็นตัว C จริงไหมลักษณะก็จะเป็นไปตามด้านบนตรงนี้ ด้านบนตรงนี้เนี่ยคือสายที่ไม่ได้มีการ mutation นะ ส่วนนี้จะเป็น จี จี ซี ตามปกติ แล้ว จี ซี เนี่ยไปดูในตารางก็จะเห็นว่าแปลผลเนี่ยให้เป็นกรดอะมิโนไกลซีนได้เหมือนกัน ทั้ง จี จี ซี กับ จี จี ยู เนี่ยมันแปลผลออกมานะ เป็นกรดอะมิโนไกลซีนเหมือนกันเลย ดูในตารางส่วนนี้ก็ได้นะเห็นไหม จี ซี กับ จี ยู เนี่ยแปลผลออกมาเป็นกรดอะมิโนไกลซีนเหมือนกัน แม้ว่ารหัสโคดอนเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันบ้าง กรณีแบบนี้เนี่ยเรียกว่าถึงแม้จะมีการ mutation มีการแทนที่เบสไปเนี่ยแต่ว่าตัว amino acid ที่แปลได้ก็ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงไป ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มีลักษณะเหมือนเดิมนะ แบบนี้จะเรียกว่า silent mutation หมายความว่าเปลี่ยนเบสแล้ว การแปลรหัสเนี่ยยังได้ amino acid ชนิดเดิมอยู่ การเปลี่ยนแปลงเบสเนี่ยไม่ได้ส่งผลต่อการสังเคราะห์โปรตีนเลยโอเคไหมอันนี้ก็คือรูปแบบหนึ่งนะของการ mutation silent mutation เนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงเบสก็จริง แต่ว่าไม่ได้มีผลเนี่ยต่อชนิด amino acid ที่เข้ามาใส่ในสายโพลีเปปไทด์นะ ไอส่วนที่มาต่อเนี่ยยังเป็นไกลซีนเหมือนเดิมโอเคนะ ทีนี้เรามาดูกรณีที่เปลี่ยนเบสแล้วส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสายโพลีเปปไทด์บ้าง ก็คือกรณีด้านล่างตรงนี้รูปล่างตรงนี้นะ อันนี้เนี่ยมีการใส่ตัวของเบสเนี่ยอะดีนีนแทนกวานีนเห็นไหมแทน A เนี่ยแทนที่เข้าไปแทนที่ตัว G นะ ใส่ A แทน G เนี่ยตัวโคดอนตรงนี้ก็เลยอ่านว่า เอ จี ซี แทน เอ จี ซี เนี่ยแปลผลแล้วให้เป็น amino acid เซอรีน ทีนี้ของจริงเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นภาวะที่ไม่ได้มีการ mutation เนี่ยถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็นตัว G เนี่ยตามปกตินะ ตัวนี้มันจะต้องเป็น จี จี ซี ใช่ไหมควรจะเป็นไกลซีน แต่พอมีการ mutation เนี่ยกลายเป็น เอ จี ซี แทน มันแปลผลเนี่ยเป็นเซอรีนแทน แบบนี้เรียกว่า amino acid มีการเปลี่ยนแปลงจากการที่ตัวเบสเนี่ยมาถูกแทนที่นะ พอมีการเปลี่ยนแปลงเบสตรงนี้เนี่ยส่งผลให้ amino acid มีการเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย แบบนี้จะเรียกว่า missense mutation missense เนี่ยก็คือมีการแปลผลเนี่ยที่ผิดไปจากเดิม จากเดิมควรจะได้ไกลซีนกลายเป็นเซอรีนแทน ไอแบบนี้เนี่ยจะไม่เหมือน silent นะ silent เปลี่ยนเบสแต่ว่า amino acid ตัวเดิม แต่ missense เนี่ยเปลี่ยนเบสแล้ว amino acid มันก็เปลี่ยนไปด้วยโอเคไหมอันนี้คือความแตกต่างกันระหว่าง silent กับ missense แบบนี้ก็สรุปได้ว่าไอการเปลี่ยนแปลงแทนที่เบสเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบสนะที่อยู่บนสาย ดี เอ็น เอ หรือว่าสาย อาร์ เอ็น เอ เนี่ยถ้าเกิดว่าตัวเบสเปลี่ยนแปลงไป มันสามารถเกิดเนี่ยกรณีที่ตัวของ amino acid ที่แปลผลเนี่ยได้ตัวเดิมอยู่ หรือว่า amino acid ที่แปลผลอาจจะเปลี่ยนแปลงไปก็ได้โอเคไหมสามารถเกิดกรณีพวกนี้ได้ทั้งนั้นนะ จะเป็น silent หรือว่า missense ก็ได้ ดังนั้นสิ่งที่ choice สองบอกเนี่ยว่า พอมีการกลายพันธุ์ภายในยีนเนี่ยหรือคือตัวเบสเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไป มันอาจจะส่งผลเนี่ยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกรดอะมิโน หรือว่าอาจจะไม่ส่งผลก็ได้นะ แล้วแต่ว่าเป็น missense mutation หรือว่า silent mutation โอเคไหมดังนั้น choice สองก็ถือว่าถูกต้องเลยกรดอะมิโนเนี่ยอาจจะเปลี่ยนหรือว่าไม่เปลี่ยนก็ได้สำหรับการ mutation แบบนี้โอเคนะ แสดงว่า choice นี้เนี่ยหลักๆก็คือต้องการเช็คแล้วว่าเรารู้จัก silent mutation กับ missense mutation หรือเปล่า ถ้ารู้จักเนี่ยก็สามารถตีความว่า choice สองถูกได้ตอบข้อ สอง ได้นะ ต่อมา choice สาม วิธีนี้ใช้ศึกษาหน้าที่ของยีนจากพืชได้ ตรงนี้เนี่ยเอาตาม common sense ก่อนเลยก็คือ ถ้าเกิดว่าเราต้องการศึกษาสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยไม่ควรจะทำให้สิ่งนั้นมันมีความเสียหายก่อนจริงไหมอย่างกรณีตรงนี้เนี่ย การทดลองเขาเนี่ยเขาหยิบยีนเนี่ยที่ได้จากพืชมา จากนั้นเอามันไปทำให้เกิดการกลายพันธุ์ก่อน ให้กลายเป็นลักษณะแบบนี้ ไอ้แบบนี้เนี่ยเป็นการทำให้ยีนมีความเสียหายนะ การศึกษาเนี่ยก็จะศึกษาได้ไม่ตรงจุด แล้วยิ่งการทำให้การกลายพันธุ์เนี่ยทำไปอย่างสุ่มด้วยก็คือทำไปมั่วๆให้มันมีความเสียหายดู ไอ้แบบนี้เนี่ยยิ่งศึกษาได้ยากเข้าไปใหญ่โอเคนะ ถ้าเกิดว่าเอาให้ตรงจุดจริงๆเนี่ยอาจจะใช้วิธีที่ดึงยีนตรงนี้ออกมาเนี่ยแล้วไม่ต้องทำให้เกิดการกลายพันธุ์ แต่เรามีการถ่ายยีนตรงนี้เนี่ยไปยังพืชต้นอื่นที่เป็นชนิดที่ไม่ได้มียีนตรงนี้อยู่แต่แรก ไอ้แบบนี้เนี่ยอาจจะพอศึกษาได้ว่าไอ้ยีนตรงนี้มันส่งผลมันทำหน้าที่ยังไงกันแน่นะ แบบนี้เนี่ยน่าจะตรงจุดกว่า ไม่ควรใช้วิธีทำให้ยีนเนี่ยมีความเสียหายก่อนโอเคไหมแต่นั้นเนี่ย choice สามก็เลยไม่น่าใช่คำตอบ ต่อมา choice สี่พลาสมิดที่ใช้ต้องมีโปรโมเตอร์จากพืช จึงจะสามารถสร้างสายโพลีเปปไทด์ได้ โปรโมเตอร์คืออะไร โปรโมเตอร์เนี่ยเราต้องมาดูเรื่องของการสังเคราะห์ อาร์ เอ็น เอ หรือว่ากระบวนการ transcription นะ โปรโมเตอร์คือบริเวณที่อยู่ในส่วนของสาย ดี เอ็น เอ จะเป็นจุดที่ใช้ในการเริ่มต้นเนี่ยสังเคราะห์ อาร์ เอ็น เอ ได้เห็นไหม สาย ดี เอ็น เอ เนี่ยเป็นแม่แบบให้กับ อาร์ เอ็น เอ นะ แล้วในส่วนของสาย ดี เอ็น เอ เนี่ยจะมีบางส่วนที่เรียกว่าโปรโมเตอร์อยู่ ไอจุดโปรโมเตอร์ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ตัวของ อาร์ เอ็น เอ สามารถเริ่มมีการสังเคราะห์ได้ เห็นไหมเขาเรียกว่า start point นะ เป็นจุดเริ่มต้นเนี่ยของการสังเคราะห์ อาร์ เอ็น เอ โอเคนะ อันนี้เป็นหน้าที่ของโปรโมเตอร์เป็นจุด start point ให้ ทีนี้สำหรับข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าไอตัว recombinant ดี เอ็น เอ เนี่ย recombinant plasmid ที่เราสร้างขึ้นมาตรงนี้เนี่ยมันจำเป็นต้องได้จุดโปรโมเตอร์เนี่ยที่มาจากยีนของตัวเซลล์พืชด้วย ถึงจะสามารถใช้ในการสังเคราะห์โปรตีนได้จากไอตัวนี้เนี่ยไอตัวนี้ recombinant เนี่ยไปสังเคราะห์โปรตีนเนี่ยควรจะได้จุดโปรโมเตอร์จากเซลล์พืชด้วยจำเป็นหรือเปล่ากรณีแบบนี้ ความหมายของเขานะก็คือตัวโปรโมเตอร์เนี่ย ตัวยีนที่เราตัดมาตรงนี้เนี่ยที่ตัดมาจากเซลล์พืชนะ มันควรจะมีโปรโมเตอร์ที่ได้มาจากเซลล์พืชติดมาด้วย ถึงจะสามารถเอาไอ้ตัวนี้เนี่ยไปใช้ในการสังเคราะห์โปรตีนได้โอเคไหม อันนี้เรียกว่าจำเป็นไหม คำตอบคือไม่จำเป็นนะ ไม่จำเป็นต้องเอายีนเนี่ยส่วนที่มีโปรโมเตอร์มาด้วยก็ได้ เพราะว่าตัวของพลาสมิดเนี่ยของเซลล์แบคทีเรียเอง มันก็มีโปรโมเตอร์ของมันอยู่แล้ว ดูตามรูปนี้นะ อันนี้อันนี้คือส่วนของพลาสมิดแบคทีเรียใช่ไหม เป็นลักษณะของ recombinant plasmid นะก็คือมีการแทรกเนี่ยยีนบางส่วนเข้ามาแล้วเห็นไหม insert ยีนเนี่ยอันนี้สมมติว่าเป็นส่วนสีน้ำเงินเนี่ยตามรูปนี้นะ เป็นส่วนของยีนเซลล์พืชเนี่ยที่แทรกเข้ามา ทีนี้เราไม่จำเป็นว่าจะต้องมีจุดโปรโมเตอร์เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีจุดโปรโมเตอร์ที่ได้มาจากยีนของเซลล์พืชตรงนี้ก็ได้ อันนี้เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องมีโปรโมเตอร์นะที่ส่วนนี้ก็ได้ เพราะว่าตัวของเซลล์แบคทีเรียเองพลาสมิดของมันเนี่ยมันก็มีโปรโมเตอร์ของมันอยู่แล้ว เวลาที่มีสั่งการสังเคราะห์ อาร์ เอ็น เอ เนี่ยมันก็สามารถเริ่มสังเคราะห์ที่จุดนี้ แล้วไล่ยาวเนี่ยไล่ยาวมานะ สังเคราะห์ อาร์ เอ็น เอ เนี่ยไล่ยาวมาตามรหัสตรงนี้ไปได้เรื่อยๆก็ได้เหมือนกัน เห็นไหมไม่จำเป็นต้องได้จุดโปรโมเตอร์เนี่ยจากตัวของเซลล์พืชหรือว่ายีนจากเซลล์พืชก็ได้ ส่วนนี้ไม่จำเป็นเลยนะ จุดเริ่มต้นเนี่ยไม่ต้องได้จุดเริ่มต้นจากของยีนเซลล์พืชก็ได้ แต่ว่าตัวของพลาสมิดเนี่ยมันมีโปรโมเตอร์ของมันเองอยู่แล้ว เวลาเริ่มต้นเริ่มที่จุดนี้ แล้วสามารถไล่ยาวเนี่ยสามารถ transition เนี่ยในส่วนของยีนที่แทรกเข้ามาตรงนี้ได้ด้วย โอเคนะ ก็เรียกว่าไม่จำเป็นสำหรับการที่ต้องได้โปรโมเตอร์เนี่ยจากยีนของเซลล์อื่น จุดเริ่มต้นในการสังเคราะห์เนี่ยตัวของพลาสมิดแบคทีเรียมันมีของมันเองอยู่แล้วนะ แล้วการเริ่มต้นที่จุดนี้ก็ยังทำให้สามารถมีการ transcription เนี่ยส่วนของยีนที่แทรกเข้ามาได้เหมือนกันเห็นไหมไล่ยาวมาเนี่ยก็กินเนื้อที่ตรงนี้นะ ก็สามารถมีการ transcription ตรงส่วนนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็ถือว่า choice สี่ผิดนะ ตัวพลาสมิดเนี่ยไม่จำเป็นต้องได้โปรโมเตอร์เนี่ยมาจากตัวของยีนเซลล์อื่นนะ ไม่จำเป็น มันมีของมันเองอยู่แล้วนะสำหรับจุดเริ่มต้นของพลาสมิด แต่นั้นข้อสี่ก็ไม่ใช่คำตอบก็ตอบข้อสองนะ